สวัสดีครับวงวินครับ เมื่อนี้ครับเครื่องนวดขนาดห้าฟุตนะครับ ตัวนี้ ได้ทำการ modify ใหม่นะครับ ปรับปรุงระบบใหม่ทุกทุกทุกชิ้นครับ ตัวนี้กำลังทดสอบเดินเครื่อง นะครับ จะเห็นว่า รอบเครื่องจะเดินอยู่ในในในระดับที่ทำงานพอดีพอดีนะครับ นั่นแหละครับเบิ้งพลังลมครับปลายต้นไม้พุ่นแหละครับ ตัวนี้เป็นรุ่นขนาดห้าฟุตนะครับ รูปแบบคือต่อท้ายรถไถ นะครับใส่ยอยยอยปัน จี ที โอ นี่แหละครับ เพราะว่าช่วงระยะข้อนี่แกส่งแกซี่จะทำการเดิน นะครับเดินเจสซี่ใหม่ว่างระบบเจสซี่ใหม่นะครับวางเสือพงเสือเป้าใหม่ โอ้เสียงลมนี่หวานเลยครับ อ่า ให้ดูถึงการทำงานรอบๆนะครับ ก็ทุกอย่างนะครับในตัวมันเองนี่ พร้อมทำงานได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสภาพสมบูรณ์ครับแทบจะเต็มร้อยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวให้สร้างยุดเครื่องครับ ครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดเทสให้เบิ่งระบบต่างๆนะครับ นะครับเพราะว่าเนี่ยให้เบิ่งรูปแบบครับรูปแบบโดยโดยร่วมนะครับตอนนี้ต่อท้ายรถไถนะครับใส่ยอย จี ที โอ ปันนะครับเดี๋ยวให้สร้างเปิดเบิ่งภายในครับ เพราะว่าจะให้เบิ่งจ้าๆจริงๆครับว่าระบบที่ฟงวินปรับปรุงให้ลูกค้านี่ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำได้ครับ ก็เปิด เปิดฝาครอบเลยครับให้เบิ่งภายในครับเบิ่งเขี้ยวเบิ่งอะไรทำไมครับเบิ่งวงดวงวงเดือนอะไรอะไรทำไมภายในครับต้องให้เบิ่งดีๆครับ เพราะว่าอันนี้คือปรับปรุงจริงครับเฮ็ดจริงนะครับใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ อายุการใช้งานนี่ผมบอกได้เลยว่าเอ่อมากกว่าสิบปีจากนี้ไปครับ นะครับเพราะว่าระบบลูกปืนอะไรทำไมนี่ระบบสายพุ่งสายพานเปลี่ยนใหม่ทุกจุดครับ นะครับให้เบิ่งในใน ในห้องนวดนะครับ อ่าในรูปแบบที่ฟงวินจะเพิ่มเติมในระบบปรับเอ่อพวก ลำการลำเลียงฟางนะครับตอนนี้ครับไล่เขียงไล่เขียวไม้นะครับทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์นะครับพัดลมพัดลมอะไรทำไมนี่ สวยครับเครื่องสภาพสวยบ่มีผุเลยแหละครับ สภาพดีครับ นะครับให้เบิ่งกันจ้าๆครับเบิ่งดีๆครับ ก็เห็นถึงรูปแบบโครงสร้างนะครับเพราะว่าด้านข้างนี่ท่อขึ้นด้านหลังนี่ก็จะเฮ็ดรูปแบบเป็นกระชับเข้ามาครับหนึ่งเอ่อเพื่อความปลอดปลอดภัยของลูกค้านะครับ แล้วก็รูปแบบที่จะใส่โซ่นะครับใส่โซ่หนึ่งคือให้ความคงทนนะครับทุกโตทุกวินจะเฮ็ดโซ่ทั้งนั้นแหละครับ เพราะว่าที่มารูปแบบใดลุงวินจับใส่โซ่เบิดครับ แล้วก็ระบบเอ่อท่อขึ้นนี่จะเฮ็ดระบบซ้อนครับบ่มีการอันนะครับ ก็ให้เบิ่งนะครับรูปแบบต่างๆนะครับ เนี่ยครับ ท่อเข่าออกนะครับตะกูนะครับตะกูตัวตัวล่างนี่เป็นตัวใหญ่เด้อครับ บ่ต้องห่วงว่าเข่าออกบ่ทันครับเข่าดีแลนออกมาได้แน่นอนครับ นะครับให้เบิ่ง นะครับเบิ้งใบสกรูครับเต็มๆครับว่าใบสกรูนี่ไล่ไม้ทุกตัวนะครับ ก็ให้เบิ้งนะครับนี่เป็นมองเขากลับครับ เห็นไหมครับ ใบสกรูครับใบสกรูนี่ไล่ไม้ไล่ไม้เบิดครับเปลี่ยนใหม่นะครับ แม้แต่ท่อขึ้นนะครับใบสกรูนี่ก็ไล่ไล่เปลี่ยนใหม่ครับ อ่าภายในนะครับให้เบิ้งจ้าๆครับเบิ้งเต็มๆครับ เนี่ยครับ อันนี้ของแท้ครับแน่นอนครับแต่งดีๆชัวร์ๆครับเปลี่ยนระบบข้างในนี่แผ่นเหล็กคงเหล็กแผ่นอะไรทำไมนี่เปลี่ยนใหม่เบิดครับตะกงตะแกรงนี่เปลี่ยนใหม่ครับ พอหนึ่งให้รูปแบบการทำงานออกมานี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ อย่างที่จุดอัพสายตานะครับ จะเป็นด้านล่างเนี่ยครับ เห็นไหมครับล่างล่างนี่เต็มครับทุกตัวครับเนี่ยครับมีรอยตะเข็บในการเชื่อมนะครับเปลี่ยนล่างใหม่ครับ เห็นไหมครับด้านในคือกันครับ นั่นนะครับ เหล็กแผ่นเราเนี่ยเปลี่ยนยกแผ่นครับไม่มีการปะครับ เพราะตัวนี้มาสภาพสมบูรณ์ครับแต่ว่าเฮาเฮาเห็นว่าตรงไหนมันจะมีนิดหน่อยเฮาก็จับเปลี่ยนเลยครับหนึ่งคือให้ความชัวร์นะครับ รูปแบบในการใช้งานให้ยาวนานครับ ระบบลูกปืนอะไรทำไมนะครับหมายถึงเกี่ยวกับเอ่อ เอ่อระบบ มูมาเลสายพานนี่พวกนี้จับเปลี่ยนใหม่ทุกตัวครับอาจจะระบีได้ทุกจุดนะครับ ก็ หากคลิปนี้ได้มีโอกาสออกนะครับทาง YouTube หรือทางเพจนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทาง เอฟ ซี นะครับทางหลายๆท่านเพราะว่าที่ลูกค้าที่โทรมาจากแถวร้อยเอ็ดมหาสารคามนะครับหรือว่าจากแถว โคราชชัยภูมินะครับโทรมาปรึกษาโทรมาสอบถามกับฟงวินครับขอขอขอบคุณนะครับหลายๆท่านนะครับก็เห็นว่าฟงวินได้เฮ็ดจริงครับเอาจริงๆครับเพราะว่าได้รูปแบบตรงเนี้ยนะครับให้เบื้องภายในครับในโรงงานครับอันนี้จะส่งสปปภายในสองสามมื้อนี่ครับ นี่ครับเหล็กไม้ทั้งนั้นแหละครับนี่ประกอบไม้นะครับ ของไม้สามฟุตกับสี่ฟุตนี่ฟงวินจะจะเฮ็ดไม้ครับส่วนไอ้ตัวห้าฟุตนี่บางที่ก็เอาเป็นรูปแบบของปรับปรุงไม้ครับโอเคนะครับเนาะ